เอาละครับผมถือแล้วครับ กระบอกใหญ่ครับ เป็นปลาอย่าง ปลากระบอกหรือปลาในครับ อู้ โดดแล้วครับ สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วผมกับ Big เอ็ม ซี ครับผมวันนี้หลังเลิกงานครับผม ออกมา เลาะเล่นหนองปลาครับมาหาอยู่หากินคือเก่า ว่าสิมันยิงปลาครับผม ตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์ครบแล้วครับผมหนังกระติกครับอยู่ข้างนี้ เดี๋ยวพาเบิ้งใหม่ครับผม ครับผม ใหม่อยู่ฝั่งนี้ครับผม นี่เป็นไม้ครับถัดไปนะครับ เป็นหนองอีกครับผม เดี๋ยวพาความมาเบิ่งหมายฝั่งนี้ครับผม นี่เป็นถนนนะครับผม มันเป็นหนองเขาลอกไม้ครับผม บรรยากาศ ห้าโมงกว่าครับผมใกล้จะหกโมงแล้วเพิ่งเลิกงานครับผมเมื่อนี่ เป็นโอวันเสาร์อันนี้หนองลอกไม้ครับผม ว่าจะไป ลองหา ยิงเบิ่งสิได้ยิงบ่ เอาตามไปลุ้นกันครับผม บ่ถือครับปลาในใหญ่ โอ้ย บ่ถืออีกแล้วครับผม ถือบ่ บ่ถือครับตัวใหญ่ซ้ำ บ้าเอ้ย ก็บอกครับมีตัวงามๆยิงบ่ถือเอง ฝีมือบ่ถึง เอาละครับผมถือแล้วครับ กระบอกใหญ่ครับ อยู่บ่ อยู่อยู่บ่บุ เห็นบ่ครับเนี่ย น่าสิอยู่อยู่ครับ โอ้ตื่นมาแล้วออกมาแห้วมาหมดแล้ว กระบอกใหญ่ครับผม ถือแล้ว เล็งตัวใหญ่ได้ครับเมื่อกี้เนี่ย โอ้ได้ปลดอีก โอ้ยหลุดแล้วเนี่ย โอ้ยหลุดแล้วครับผม โอ้ยติดบัว แตกหมด ลิงตัวใหญ่โอ้ยังอยู่อยู่ครับ ติดนี่ โอ้ยอย่าได้ลงเป็น ปลดเอาเนี่ย ติดหญ้าบ่ โอ้ยังอยู่อยู่ยังอยู่อยู่ครับเห็นบ่ครับนี่ ยังอยู่อยู่ครับ ยิงลิงตัวใหญ่ครับเมื่อกี้เนี่ย เพิ่งเดี๋ยวว่างหนังกระติกกัน ตอดอยู่ยุบยุบอยู่ครับเนี่ย ติดหญ้าเลยเนี่ย ลิงตัวใหญ่อยู่ได้ครับเมื่อกี้เนี่ย ไม่รู้มันชื่อตัวใดให้เนี่ย โอ้ย ถือแล้วครับ คือบอกขึ้นสำติดหญ้าป่ะเนี่ย อ๋อได้ลงปลดเอาแล้วครับผม แตกหมด แตกหมดหมู่ครับผม ถือแล้วผม เอาครับผม ปลดได้แล้วครับผม เข้าท้องครับผมโอ้ไข่ออกมาเลย ปลดได้แล้วครับผม กระบอกครับผมกระบอกไซส์ใหญ่ครับ โอ้หมานอยู่ครับผมโอ้เพื่อจะเอาขึ้นได้ติดเล็กไหม ติดโครงเล็กครับผม อ้าววันนี้ทำงานแล้วหนึ่งแต้มครับผม เข้าเต็มท้องเลย ดอกมันไปติดเล็กไหม เพื่อจะปลดขึ้นได้ ขออนุญาตปลดกันด้วยครับผม ใส่บ่วงครับผมตัวนี้เข้าท้องครับผม เต็มๆครับ กระบอกใหญ่ครับผม เอาเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม หักป่าแตกหนีหมดแล้ว เรียบร้อยแล้วครับผมหนึ่งแต้ม เอาครับผม มือนี้ยังได้พอซ้ำนี้ครับผมป่ามันตื่นแล้ว ได้ลงงมเอาครับผมมันค่าเล็กไหม เขามาล็อก คลองนี้ไหมครับผมน่าจะเป็นพื้นปูนเศษเล็กเก่ามัน ได้ตัวนึงครับผม ป่ามันแค่มันหนีออกมาแล้ว หมายนี้เอาตัวนึงพอครับผม กับกระบอกครับผม โอ้ไซส์ใหญ่อยู่ด้วยครับผมเนี่ย คางานครับผมงานหลายครับช่วงนี้ โอ้ สามนิ้วคนได้อยู่ครับผม ไซส์ใหญ่ครับตัวนี้ ว่าสิกลับแล้วครับผม มืดแล้ว ตัวย่างงามด้วยครับเนี่ยกระบอก เอาครับผมมื้อนี้ก็ เดี๋ยวจะให้เบิ้งคลิปที่ว่า ตอนยิงบ่ได้กดท่าครับผม แต่ถึกแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ้งคลิปนะครับผม แต่มื้อนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ คอมเมนต์ครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม ลาแล้วครับผม ครับผม หลังจาก จอบซุ่มยิงตั้งนานครับ น่าจะโดนตัวแล้วครับผม เห็นอยู่นะครับผม อู้ โดดแล้วครับ อู้เป็นน้ำลูกดอกว่าเปลี่ยนลูกดอกยิง ถูกเลยครับผม เรียบร้อยครับผม เห็นนะครับผม ทะลุครับ ปิดปากกระบอกครับ เรียบร้อย ขึ้นมาโพสกันครับผม ทะลุครับผม เอาละครับผมเมื่อกี้นี้ยิงแล้วครับผม ถูกแล้วครับ เห็นอยู่นะครับนี่ ลากแล้วครับผม ยิงไก่ครับผม อยู่เนาะ เป็นปลาอย่าง ปลากระบอกหรือปลาในครับ เรียบร้อยแล้วครับผม เรียบร้อยครับ ขึ้นมาเรียบร้อย ปลากระบอกครับผม ปลากระบอกครับ โอ้ยิงเป็น ห้าหกรอบครับ เพื่อสิถูก เข้าแล้วครับตัวนี้ เรียบร้อยขอยัดปลดกันด้วยครับผม เอาครับผมปลดเรียบร้อยแล้วครับผม ไซส์ใหญ่นะครับเนี่ย สองนิ้ว สามนิ้วมือครับ สามนิ้วมือครับผม เรียบร้อยครับผมกระบอกครับผมโอ้หลังจากยิงมาตั้ง หลายรอบครับผมหลาย ครั้งครับเพื่อสิถือ